หินังปสุภิสมานาถ้าขาดธรรมเสียแล้วคนและสัตว์ก็เสมอกันความจริงไม่เสมอกันเลย ถ้าคนขาดธรรมะขาดจริยธรรมเลวกว่าสัตว์ ฆ่าข่มขืนข่มขืนฆ่าสารพัดอย่างที่สัตว์ทำไม่ได้มนุษย์จะฆ่ากันได้อย่างง่ายดายเบียดเบียนกันได้ถล่มทลายพินาศทั้งโลก เพราะมนุษย์ได้วิวัฒนาการทางมันสมองขึ้นมามาก แต่ก่อนมนุษย์พยายามสร้างเครื่องมือเพื่อทำมาหากิน ตั้งแต่ เอามือไปตะกุยไป ขูดไปเกาอะไรขึ้นมานี่ต่อมาวิวัฒนาการเป็นเสียมเป็นอะไรความจริงตรงนี้มันต่ำ ถ้ายืนอย่างนี้ต้องมีสูงสูงพอได้พาดแขน นี่จะพาดแขนก็ไม่ค่อยถึงเรียกว่าคันสิเฮ็ดให้กับพ่อกระจาคันเฮ็ดหน้ากับพ่อกระเทิน ถ้ามันต่ำอย่างนี้มีเก้าอี้มานั่งแล้วก็เอาตัวนี้ผลักลงมานี่จะพอดีกัน ถ้าจะให้สูงต้องมีสแตนสูงนิดหนึ่งที่นั่นก็ต้องก็อยู่อย่างเงี้ยพอดีพอดีที่ทรมาน ก็ดีเหมือนกันให้ท่านสบาย ทีหลังถ้าเราจัดจะให้ยืนต้องให้สแตนสูงพอวางมือ วางอะไรได้